สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอยู่กับสองสาว ออตัวน้อยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องก็ขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อเนาะที่สาว ออบ่ได้เฮ็ดคลิปมาเกือบ 2-3 อาทิตย์แต่ก็แม่นเนาะหรือว่าเป็นเดือนก็ได้ เพราะว่าสาว ออก็สอบเนาะแล้วก็ตอนนี้สอบแล้วแต่ว่าสาว ออมาบ้านในช่วงเทศกาลใกล้สิเข้าปีใหม่ลาวเนาะทุกคนบ้านสาว ออก็สิเอิ้นปีใหม่ลาว ตอนนี้สาว ออก็สิพาทุกคนไปตักน้ำคำเนาะไปกับน้องชายไปเบิ่งนำกันว่ามันยังสิคือเก่าอยู่บ่เนาะมีความอุดมสมบูรณ์คือเก่าอยู่บ่เนาะไป ไหนแม่บอก ย่างมานี่เนาะทุกคนนี่ก็สิเป็นทางขึ้นเนาะป่าไม้ก็สิประมาณแบบออกเขียวแน่เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบใบไม้ป่งเนาะในช่วงประมาณเดือนที่ 4ที่ 5ใบไม้จะป่งออกเขียวงามดีไปไปเบิ่ง สะออกก็สิได้หาบน้ำลงมาแต่ภูผู้ใดพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะทุกคน นี่ก็สิเป็นห้องน้ำเขาเอิ้นน้ำคำสะลางเนาะทุกคน น้ำคำสะลาง เมื่อคนอาบน้ำ ตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะทุกคน ฮอดน้ำสะคำสะลางบ้านคำบอนเนาะ คนก็สิบ่มีหลายดอกเนาะ <laughs> มีลำคนนี่เด้นะนี่ โอ้ยสัตว์เมื่อยเด้ขึ้นคอยบ่ได้ขึ้นคอยโดนเด้
ใส่หนาขาวเนาะ
ครับผม อี แม่นบ่เห็น
ใช่จ้า
ตอนนี้ก็สิมาพ้อหมู่เนาะทุกคนนี่เพิ่นก็มาอาบน้ำหมู่เลยนี่
ไปกูไหน
<laughs> นี่เนาะพาไปเบิ่งน้ำไปย่างไป
เดี๋ยวที่ยานก่อน
นี่จะเป็นน้ำค่ำเนาะทุกคนที่แบบว่า ในบ้านเขาบอนเขาจะเอาท่อใหญ่ที่มาตรงใบแบบนี้เอาไว้กินไว้ใส่ก็ได้ไว้อาบก็ได้เนาะทุกคน ใส่ขี้มูก็สิตักน้ำแล้วก็หาบลงไปรุมอีกเนาะทุกคนขึ้นมาข่อยนี่ เพื่อมาตักเอาน้ำไปกินเนาะทุกคน ยามค่ำจังสีคนสิบ่มักหลาย เขามีแต่อาบน้ำอยู่เฮือนเนาะสำนึงเนาะ
ได้คนทางหลังทางไหนนะเคย มีน้ำคือกูนี่ก็มาอาบ
เป็นหยังแห่งเย็นดี
อะไรจะว่า พอแล้ว ผมก็ยากผมก็เหี้ยพอ บ่ได้อาบน้ำ3 ปีเลยสิย่อกินได้เลย
ปาดปลาบอน
เรือปลา
บอนเอาไว้อันนั้น
เรือปลา
ออมกิน กันมันเป็นบอนขั้นเลยเนาะ บอนขั้นออมบ่ได้เนาะ
โอ้ยคือมาหยานแต่ว่า
คุณอ้วยไปทางน่ะฮะ
บ่ต้องไว้มาไหลกูแห้งหยานกว่าพวกหัวกูนี่
โอ้ย ผู้สาวเพิ่นอาบน้ำเพิ่นหาบน้ำค่ะ
หยานกว่ากู
บ่อยเอาไว้ข้างมาให้ในปิดนี่เนาะทุกคน หลังจากที่สะออตักแล้วเนาะตักใส่กระตุกเพื่อสิหาเมื่อบานเนาะ เบื้องละซองก็นักเติบได้ทุกคน นี่ก็จะเป็นหนองทรายเนาะ <laughs> ย่านกล่องคือเก่าหายไปเป็นหลายเดือนกลับมากับย่านกล่องของเก่าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นธรรมศาสตร์ อยู่ป่าบัดคำบอน สะออกกับบริตั้งน้ำเฮิงเลย หาบก็คือสิเจ็บเบิดบ่า อันนี้สิเป็นปลาบอนเนาะทุกคนบอนนั้นหากเป็นบอนขั้นมันจะกินกะ ย่านแบบว่า มันสิขั้นข้อยังหนนะถ้าเป็นบอนหวานสามารถเอาไปออมได้ได้นี่ งามอีดีได้ทุกคน กะจังได้กะขอโทษพี่น้องหลายๆเด้อเนาะที่สะออกบ่ได้เฮ็ดคลิปมาเป็นเดือนเด้ เพราะว่าอยู่ในภาวะที่แบบว่าสอบแน่แล้วก็อยู่ในโรงเรียนก็มันก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ สะออกก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังก็ขอโทษหลายๆเนาะตอนนี้สะออมาบ้านแล้วก็มาปลูกมันซอยแม่ แล้วก็ตอนนี้ก็มาตักน้ำเนาะถ้าตอน มื้ออื่นสะออก็สิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการปลูกมันอีกหั้นแหละเนาะ ผู้ใดอยากมาอาบหรือว่าตักเอาไปกินอยู่บ้านอยู่เมืองก็ได้เด้อ เพราะว่าน้ำนี่มันหลายอยู่เนาะทุกคน ธรรมศาสตร์ด่วนๆเลยบ่แม่นสารเคมีเด้นี่พี่น้องอาบก็เย็นเย็น เพราะว่ามันน้ำมันออกบ่จากธรรมศาสตร์ ตอนนี้สะออกก็สิหาบน้ำเมื่อกันเนาะทุกคนเบิ่งมันสิเจ็บบ่าบ่หรือว่าแนวใดสะออกบ่ได้หาเพิงเลยเนาะกระตุกนิดหน่อยนึงดอกทุกคน
เดี๋ยวเด้อ
ตอนนี้สะออกกะหาบน้ำเบื้องละซองเนาะทุกคนก็สิออกแบบนักแน่เนี่ย <laughs> เพราะว่าสะออกบ่ได้หาเพิงมันก็สิ ต่างเก่าเนี่ยตะกี้หาบเลยอยู่ เดี๋ยวนี้บ่ได้หาเพิงคือจังหนักเลย นี่เป็นทางลงเมื่อเนาะพี่น้อง ทางลงเมื่อบ้านสะออนนี่เนาะทางลง ก็สิออกสั้นๆแน่เนาะทุกคนเบิ่งสะออนสิคอยลงยืนอยู่นี่กันนะ โอ้ เป็นตาย้านตกแต่เนาะพี่น้องหาบน้ำก็หาบแถมเบิ่งทางลงก็มีแต่ก้อนหินเนาะแต่ว่าสะออนสิคอยลงนี่แหละ กล่องเขาก็ว่างซุกก้อนหินเด้อ เนาะทุกคน เป็นบ้านสะออเนาะ สะออกับบไดรีวิวเฮิงแต่ได้เกี่ยวกับบ้าน นี่เป็นทางลงมาก็สิทางลงมาแต่น้ำสางเนาะก็สิมีร้านขายของร้านทำอิฐ นี่ก็สิเนาะ ใครอยู่แถวนี้ก็สามารถ มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ มาอุดหนุนน่ะสาวก็ได้เด้อเพิ่นเฮ็ดอีหยังขาย
โอ้ยตายแล้วเขาคลิปเลยจะได้บ้างหน้าแดงหน้าดำ
<laughs> หน้าได้รับก็เสียวอีหยังมันสิเอาหน้าเจ้า
พูดนู่นนี่ยังหรอก
ฮะมีเด้นี่พี่น้องปิ้งไก่แล้วก็ไข่มีเมนูอีหยังมาแนะนำ ฮะ
ขายยังหรอกขายมาเพีย
มีแต่มาเพียบ่
มาเพียปิ้งไก่
มาเพียกะคนไทยก็เสิร์นมาแนวใดก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อ
นี่เนาะแม่ค้าก็หน้าขาวขาว <laughs> นี่จะเป็นร้านค้าเพิ่นเนาะทุกคน
ตัวนี้จะพัน
อยู่แคมทางเลยเนาะถ้าผู้ใดเห็นก็มาแวะเพิ่นได้เนาะทุกคน
ไปค่ะ
ตอนนี้เฮ็ดให้ไผหาสาวเบิ่งเบิ่งนี่
ใช่กำลังสิขัวเนื้อ
กำลังสิกลัวนี่
หาเป็นหยังสามสี่สี่สี่ของไทยอ่ะสี่อันนี้ของไทย สี่
มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้อง
ของเบียร์บ่ดีดอกฮะบ่ต้องใส่ดอกใส่ไปทำไมมันบาน
2,000 ที่กดติดน้ำมัน16เนาะ
อยู่แคมทางตั้งอยู่แคมทางเลยเนาะ
ตัวนี้ให้แล้ว8 2,000ไปที่นี่
ได้มาหอนเหือนเลยเนาะทุกคน หาบน้ำน้ำถ่ายคลิปน้ำมึง <laughs> นี่เนาะสะออได้มาหอนเหือนเลยนี่ก็สิเป็นเหือนของสะออเองเนาะทุกคน ก็สิเป็นบ้านคำบอนเด้อเนาะ เจ็บบ่าเลย หาบน้ำเจ็บบ่าบ่ได้หาเพิง นี่ก็หอนเหือนแล้วเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลายดอกเนาะทุกคนจากใดก็ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวออแล้วก็กดติดตามสองสาวออแหน่เด้อแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่จากสองสาวออตัวน้อยเนาะทุกคน พบกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย